สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็เป็นว่านเศรษฐีใบพายนะคะ เป็นไม้โบราณเก่าแก่ อันนี้ก็ ตั้งแต่มาอยู่บ้านก็โทรมไปหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะแยกหน่อเลยนะคะ แยกหน่อใส่กระถางเลย เพราะว่ามีลูกค้า หลายท่านนะคะ สั่งจองมาก็มี รอให้เต็มกระถางก่อนก็มีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อกระถางกันค่ะ ส่วนดินอันนี้ก็เป็นดินหมักนะคะ ก็ใส่ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอก มะพร้าวสับแล้วก็ดินนะคะ เป็นดินเก่าที่อยู่ในกระถางเก่าๆ แล้วก็รื้อออกมานะคะ หลังจากที่ต้นไม้ ยุบ ตายไปเยอะนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่อยู่2 เดือนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ขนาดเศรษฐีใบพายยัง ยุบหมดเลยนะคะ ก็มีส่ง ไปทางใต้นะคะ2 กระถาง ก็เพิ่งจะแยกเสร็จเหมือนกันนะคะ แยกเสร็จได้2 วัน เขาก็บอกว่าเอาส่งมาเลยอ่ะก็ส่งไปให้นะคะ อันนี้เราไม่ขัดอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาเคยปลูก แต่พอดีเลยหายไป อีกคนนึงก็ สั่งมาเพราะว่า เขาบอกว่าพ่อเขาอยากได้ พ่อเขาปลดเกษียณนะคะ อยากได้ต้นไม้พวกว่าน โบราณโบราณ โอ้โห แน่นจัง จะทำไงเอาออกเนี่ย อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆขยับนะคะ พอดินเขา แน่นก็จริงแต่รากเขาเกาะกันแน่นหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราต้องยกเขาออกมาเพราะเขายังเป็นเกาะกันอยู่แบบนี้นะคะ ถึงเขาจะแยกดีดหัวออกแล้วก็จริงนะคะ แต่รากเขายังพันกันอยู่นี่ค่ะ หัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็มีลูกค้าสั่งไว้นะคะ สั่งจองไว้ ก็บอกว่าอันนี้สั่งจองไม่ได้จ่ายเงินก็คือใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ รากดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกใส่กระถางไว้ หรือใครอยากจะให้บ้านไร่วังพยอมส่งแบบนี้เลยนะคะส่งเฉพาะหัวแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะส่งให้เหมือนกันนะคะ ก็ในราคาเดียวกัน ค่ะอันนี้ดินเดี๋ยวเราก็จะไปผสม ปุ๋ยคอก ขุยมะพร้าวสับนะคะได้อีกนะคะ ส่วนกระถางที่จะใช้ก็คือจะใช้8นิ้วนะคะ บางลูกก็จะ8นิ้วกว่า บางลูกก็จะประมาณ7นิ้วครึ่ง อันนี้ก็คือกระถางสั่งมาแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันนะคะเราสั่ง8นิ้วอาจจะได้มา7นิ้วครึ่ง หรือว่า8นิ้ว8นิ้วกว่าๆอันนี้แล้วแต่โรงงานที่เขา ผลิตนะคะ บางทีก็วัดรอบนอกวัดรอบในอันนี้ นี่ค่ะ หัวเขาใหญ่รากเขาสวยมากเลยนะคะรากเต็มกระถางไม่ต้องกลัวนะคะว่า จะ ปลูกแล้วไม่ขึ้นไม่งอกงามนะคะหัวเขาใหญ่ไม้มีหัวแบบนี้ ปลูกง่าย ดูแลง่าย แต่ก็พยายาม อย่าเดินผ่านเดินเหยียบเดินข้ามอะไรประเภทนี้นะคะเพราะไม้มงคลแต่ละชนิด ไม่ถูกโฉลกกับคนที่เดินผ่านเดินข้ามนะคะ ไม่งั้นต้นไม้จะยุบหมดนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ สำหรับคนโบราณ ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าได้ปลูกนะคะ อันนี้ก็ เราก็จะปลูกแยกปลูกนะคะ เพราะว่ามีเมื่อเช้ามีลูกค้าท่านหนึ่งบอกยกกระถางดินเลยได้ไหมโอ้โห นี่ค่ะ รากดีแบบนี้เลยนะคะ ใบอันนี้ก็แตกขึ้นมาเป็น2ใบแล้ว ก็เลยบอกว่า ถ้าส่งทั้งกระถางดิน หนัก10 กว่าโล เขาจะต้องเป็นคนออกค่าขนส่งเอง แล้วก็เฉพาะค่าต้นไม้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท เขาบอกงั้นเดี๋ยวขอคิดดูก่อน ก็เลยบอกว่า กระถางเล็กก็มีกระถาง8 นิ้วก็มี ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ใบเขางามแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ ส่วนมากเมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะใช้น้ำหมัก มาตอนหลัง คนที่ซื้อไปเขาก็ บอกว่าทำไมเหม็นจัง เอาไปตั้งในบ้านแล้ว ไม่ค่อยสมประดีเลย ให้เปลี่ยนดินให้ใหม่ มาตอนหลังสั่งอะไรก็เลยต้องเปลี่ยนดินให้ใหม่หมดนะคะ ก็เลยมาตัดสินใจว่าเราทำไมมัวมาเปลี่ยนให้มันเสียเวลา ฉะนั้นของที่จะส่งอันไหนที่เราคิดจะขาย เราก็ ไม่ต้องใส่ น้ำหมักเลย จะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแยกมาก็จะได้ใบแบบนี้ อันนี้ใบเขาเพิ่งแตกขึ้นมา ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า เขาโทรมไปซะนาน ก็อารามที่ว่าเราไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยเกิดปัญหาในตรงนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูแลบำรุงกันใหม่ ก็คือดูแลไปขายไปเลยนะคะ ตั้งแต่กลับมาแต่บ้านลูก เมื่อวันที่เท่าไหร่นะ ที่10หรือเปล่า เมื่อวันที่10กรกฎาคม ก่อนเข้าพรรษา 2-3 วันนะคะกลับมา ก็ จำหน่ายต้นไม้ไปเฉพาะต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นว่านต่างๆ ก็ได้ 6,000 กว่าบาทนะคะ ก็ยังดียังพอได้อาศัยไว้กินไว้ใช้นะคะ ผู้ชราแล้วก็แบบนี้ ต้องหากิน ที่ ลงแรงน้อยๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเศรษฐีใบพายนะคะ เป็นไม้ที่แยกหัวใหม่แล้วก็เพิ่งแตกใบได้2ใบนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักทายมาได้นะคะ ที่เพจบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ